อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ทีมงานกูแซบและ JONGRAK นะฮะว่าใครใช้ เอ ไอ ทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวันนะฮะอ่ะคนแรกน่าจะเป็นพี่อัดนะ อ่าไปคนละทางนะฮะมาทางนี้ใช้ เอ ไอ ทำอะไรบ้างฮะ
เอ่อจริงๆเป็นคนที่ใช้ เอ ไอ น้อยมากๆ แต่ถ้าใช้จริงๆแล้วก็คือเกี่ยวกับเรื่องแต่งรูป ในเรื่องของผิว skin tone หน้าต่างๆ ให้มัน generate หน้าที่เป็นแบบโตอิน
อ่า
อะไรแบบนั้น
คนเราดูดีด้วยตัวเองอยู่แล้วฮะไม่ต้องไปแต่งเยอะนะฮะ
ก็แต่งบ้าง เนี่ยแต่งบ้าง
อ่าด่ากูแล้วอ่าวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะ ใช้ เอ ไอ อะไรบ้างอืมใช้ เอ ไอ ทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวันนะฮะ
จะร่วมกับ เอ ไอ ไอ
อย่าบูลลี่ผม
หาที่เที่ยวค่ะ แบบคาเฟ่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ไปว่าหาที่พักชั่วคราวหนึ่งคืน
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าไปนอนบ้าน
สวัสดีครับคุณ something like that and morning together อะไรก็ไม่รู้ ใช้ เอ ไอ ทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน
วิจัยประกอบการตัดสินใจแบบว่ามันกินได้ดีแบบข้าวก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยใช้ เอ ไอ เลือกเมนูอาหารด้วยเหรอ
ใช่
แค่นี้เหรอ
แมน
อ้าวตัวเขาไม่ออก
อุ้ย
เอาละฮะเรามาสัมภาษณ์คนที่แบบไม่ค่อยได้ใช้ เอ ไอ นะโอ้ยใช่ว่าใช้ เอ ไอ ทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวันนะตอบมา
ตอบเลยเหรอ
ตอบ
ไม่ได้ใช้เลยครับ เพราะว่าเก่งอยู่แล้ว
อ้าวแต่ผมเห็นเขาใช้ remove background นะฮะ
ผมไม่ได้ใช้ remove background ใช้ pen tool
เอ้ยทำไมเขาตอบน้อยจังลืมไปเขาใช้ iPhone นะ iPhone ไม่มี เอ ไอ นะฮะอ่ะไอคนนะเขายืนอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ
ใช้คอนกรีต
อายากเลยอยากจะสัมภาษณ์ว่าคุณใช้ เอ ไอ ทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวันตอบมา
ครับตอบไปแล้ว <laughs> ไม่ไม่จริงๆเอาพูดจริงๆนะในชีวิตประจำวันเนี่ยผมแทบไม่ได้ใช้ แต่ว่าถ้าใช้เนาะใช้แต่ว่าเป็นส่วนน้อยก็คือหาสถานที่เที่ยวที่ขึ้นชื่อของสถานที่ที่เราไปเที่ยวใช่ใช่
อันนี้ไปไปไปเมืองจ่าไหมเป็นนัดอะไรเมืองจ่าไหม
อันนี้ไม่ได้จองโรงแรมครับจะอยู่บนรถ
อ้าวเที่ยวบนรถนะฮะเที่ยวบนรถสวัสดีครับพี่ฟุก อยากจะมาถามพี่ฟุกว่าพี่ฟุกใช้ เอ ไอ ทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน
ใช้ เอ ไอ ทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน
เออ Yeah
หาคำตอบให้ชีวิตครับ
ทำไมอยู่ดีๆมันเหมือนจะดราม่าอะไรวะ
หมายถึงว่าถ้าเราเกิดตั้งคำถามอะไรแล้วก็ถามมันอะแนะนำร้านอาหารอะไรเงี้ย
สำหรับตัวผมนะ เอ ไอ ในชีวิตประจำวัน เอ ไอ ในชีวิตประจำวันที่ผมใช้เนี่ยน่าจะเป็น ChatGPT นะฮะ ส่วนใหญ่จะใช้ในการแปลภาษาแล้วก็ช่วยในการแบบเรียบเรียงคำที่เป็นภาษาต่างประเทศเนี่ยมาเป็นภาษาไทยให้แบบมันดู smooth ขึ้น แต่ไม่ได้ก๊อปมันมานะ เราก็ต้องใช้แบบ critical thinking <laughs> critical thinking ในหัวของเรานะอ่าและท่านผู้ชมใช้ เอ ไอ ทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวันมาคอมเมนต์ได้นะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยนะฮะไปแล้วบ๊ายบาย
แบรนด์นี้ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีภาษาไทยปุ๊บ
โอ้